การเปรียบเทียบเชิงปริมาณ ครูมองว่ารูปแบบที่สองของหัวใจดวงที่สองเนี่ยหัวใจตัวเลขเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวล อันเนี้ยง่ายสุด จริงๆลูกยิ้มรับคะแนนได้ช่ำๆอีกแล้วครูตี๋ขาครูยิ้มรับทุกข้อเลยนะคะลูกขาอันนี้ง่ายจริงนะครับมันไม่ใช่ว่าง่ายหรอกแต่แค่เราทำไม่ทันเวลาอ่านะฮะเราลองมาดูการเปรียบเทียบเปรียบเทียบที่เขาให้แนวข้อสอบมาเขาจะแบ่งเป็นตารางสดมที่จริงสดมเนี่ยมันเป็นคำศัพท์โบราณลูกนะฮะคำศัพท์ของเราคือเป็นเป็นชุดข้อมูลเป็นหน่วยของข้อมูล นะครับชุดข้อมูลกอข้อมูลขอข้อมูลคอ แทนค่าตัวเลขและแค่เราตอบว่าเมื่อแทนค่าเสร็จปุ๊บข้อไหนเป็นการตอบที่ถูกต้อง ข้อมูลกอสดมเลขกอ A เป็นสิบ A ห้าสิบเท่ากับ A คูณห้าเท่ากับ ห้าสิบจบแล้วไม่ได้ยาก สี่ บี ลบแปด ในเมื่อ B เป็นสิบห้า สิบห้าคูณสี่เป็น หกสิบลบไปแปดเหลือ ห้าสิบสอง สาม C บวกห้า C ของเราไม่ทราบคำตอบแต่เราเอา C มาตัดออกจากยี่สิบสองนะครับในเมื่อ A ของเราเป็นสิบนะครับเอ้ย A ของเราเป็นสิบ C ของเราก็ต้องเป็นสิบสองครับที่รักจ๋า เป็น C มีค่าสิบสอง สิบสองของเราได้สาม สามสิบสองเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกกับห้าเท่ากับ สี่สิบเอ็ด สบายสบาย ครูแทนค่าตัวเลขให้แล้ว ว่าที่คณิตศาสตร์โอลิมปิกพวกเราชาวปิยมหาราชาลัย ตอบข้อ สวัสดีปีใหม่ ล่วงหน้าหนึ่งเดือนนะคะเสร็จแล้วเย้ นะครับอ่ะทีนี้จับเวลาละ ข้อถัดมาครับ ถัดมาเอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ยเปรียบเทียบปริมาณทั้งสี่และตอบคำถามต่อไปนี้ สี่สิบห้าวิเชิญครับ เราทางบ้านได้นะเนี่ยคุณตี๋มีหนึ่งข้อเป็นตัวอย่างและหนึ่งข้อเป็นการกระตุ้นนะฮะให้เราทำได้เร็วนะครับเก่งแล้วก็ต้องเร็วด้วยนะครับข้อที่สองเลย นะครับปิยะของเราตั้งใจดีมากนี่จะพยายามสบสายตาทุกคนนะ การติวครั้งนี้ครูตี๋อาจจะให้เผื่อเป็นหนึ่งนาทีก็ได้อะนะครับให้เกินมาสักสิบห้าวินะครับแต่ในห้องสอบเราต้องแบบกระชับเข้ามานิดนึงนะนะครับสนามสอบจริงนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจนะครับเนี่ยผลของความตั้งใจทั้งหมดเนี่ยครูตี๋ก็จะอวยพรให้มันกลับคืนสู่ตัวหนูนั่นแหละนะครับ ให้ผลให้ผลของความตั้งใจผลของความที่ช่วยครูตี๋ตอบตรงนี้นะครับได้อำนวยอวยชัยเหมือนจะจบคอร์สแล้วครับลูกเหมือนจะปิดรายการนะคะอำนวยอวยชัยพวกเราได้คะแนน part นี้เต็มทุกคนและคำตอบ มาแล้วนะมาแล้วนะ